คุณน่ะ อ๋อตะเตจอมหี ปออัญญะ <laughs> นี่ครับ ปอ <laughs> ปานใส่มอง โอ้ยหัวแล้ว ปานใส่มองพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งซอยไอ้ต้นก่อน สู้แฮอยู่บ่ไอ้ต้น ครับสรุปผลงานครับผม
ตัวนี้ก็ไม่ได้หน่อยนะครับ
ครั้งหนึ่งเต็ม ครับผมอันนี้เกือบเต็มนี่ครับผม อันนี้เกือบเต็ม อันนี้ก็ซ้ำเต็มแล้วครับผม ได้การครับผมมือนี้สุดยอดสุดยอดแบบทีมงาน หากินมานะครับมือนี้โอ้ย แจ่มกูด <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับเฮามันไทบ้านครับผมได้การน้อยต้นเนาะมือนี้
สุดยอด
สุดยอดครับผม มาแล้วครับผมบาทแรกบาทแรก โอ้โซโฟเลยไปได้บุละ10 โล20 โล <laughs> นี่ครับผมบาทแรกบาทแรก ปอ ปานี่ตีหัวหน้า เฮียที่นี่
โอ้โห
ถึกปลาน้อยโพดบ่โอ้ ปอ เต็มเฮอาญะครับผม โอ้ได้การ
แต่เบอร์ที่สาม
ได้การได้การ ถูกตามเอาขึ้นระเบาไปเบิ่งว่าทางนะ
น้ำไหล
เอาขึ้นระเบาทางนะโอ้ ขาวจุนพูน
น้ำไหล
ขาวจุนพูนขาวจุนพูนทางนี้ อ๋อ อาญะ บาทแรกแหกมานะครับผม อ๋อ คือทรงเมื่อยแห้งเลย
เมื่อยคู่บาท
แม่นอ หมุดหน้าเมื่อยเนาะ โอ้ยได้การได้การครับผมนะ อ๋อยามัน
ยังหน่อยได้นี่
แม่นบ่
เนาะ
อ๋อบัดปดเธอหนึ่งนี่
โอ้พูดผู้เดียวไว้
ครึ่งชั่วโมง โอ้ย โอ้ลายลายลายได้การได้การครับผมจากเส้นนี่ถูกป่ะ
3 4
3 เส้น โอ้คักคักคัก นะครับ โอ้ยบาทที่สอง โอ้3 บาทโลนี่เนาะหัวหน้า ได้อยู่ดอกเนาะ ประมาณ3 บาทโล โอ้ปลาขาวงาม
ปัง
ปลาปังหนวดวะ อ๋อ มันขนาดไหนเนาะนี่3 บาทโลครับผมฟังไป บอกไปเรื่อยๆมาที่นี่ ครับนี่แหละครับ วิธีการหาอยู่หากินครับผม
น้ำไหล
ตามลำแม่น้ำโขงฮะหัวปลานิล มาแต่ใส่วะ น้ำไหลแห้งพร้อมครับวันนี้ โอ้มีแนวน้ำแข็งมาใส่พร้อมนะครับเขาบอกปลาสีเน่าครับผมนี่
เท่แล้ว
ปลดใส่นี่ล่างจับเจือซะก่อนแล้วจะได้เอาเขานี่ ครับ
3 บาทเตรียมร่างไปสุดตาม
บ่ ปอบ่แม่นได้เอาลังมือเก็บมาใหม่บ่
ส่งโลกเลย
ปอ <laughs> โพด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  โอเคครับผมเดี๋ยวปลดปลา ซอยก่อนครับไปจังเบิ่งกันเรื่อยๆครับผม ปอเบิ่งตูมตามหอบมากอะไรเบิ่งคุณนะ
พี่ใส่ หัวหน้ามันนี่ซะ
ปอเอาแบบ ปลดบาทหนึ่ง10 นาทีเนาะ <laughs> นี่ครับเบิ่งข่วงแป๊บเดียวครับผมเบิ่งคุณนี่ โอ้สุดยอดสุดยอดเบิ่งคุณนะ
แล้ว
ได้การอีหลีครับผมครับได้การได้การ มาอีหลี นี่ครับ นี่ครับเบิ่ง
บาทเลขอยู่นี่
ขอไอ้ต้นเครื่องล่างอีหลีคอนโอ้โห ฮะ
มันถือบางเมื่อกี้นี่ อีหลี
ดีฮะ
กูยังบอกอยู่ไม่เผาเฮกูพ่อกูยังหงิดเลย
อ๋อ อ๋อเครื่องล่าง2 บาท โอ้สุดใส่ลูกพี่คือเงียบแท้ลูกพี่ทางนะ <laughs> โอ้มานมานมานครับเบอร์นี้เบอร์คุณอะ คักคักคัก
โอ้โหมันถือใส่อีหลี
มาหาถ่ายคลิปวานแฮไปแล้วบาทนี้ทุกมือทุกมือ
ป้านี่หอยท่าลงเลย
<laughs> มึงใดบ่ได้ไปเฮ็ดงานวะ
เป็นเผาแต่บ่ได้ท่าเราจะขึ้นแน่
นี่ครับเบอร์คุณนะ สะออนสะออนครับผม โอ้พี่น้องเลย
จะมาขี่คุยกับตะปูคนแล้วเมื่อกี้นี่
สะออนสะออน หลายครับอีหลีเบอร์คุณนะ
โอ้ขึ้นกำลังแข็งเลย
แฮพื้นหนึ่งนี่ปลด10 นาทีครับปลดซอยกันพร้อมได้นี่เขาบอกบ่
กุ้งใส่สมัคร
เอ๊ะต้องอกตื้นพูด
แล้ว
อุ้มไม่มียังบ่
รายการครับเอาเบิ่งเรื่อยๆครับผม เด้อพ่อเด้อทางพูด ครับมาเบิ่งทีเด็ดครับผม นี่ละ เบิ่งไอ้ต้นเอาขึ้นบาทนี่ก่อนนี่ อ๋อ
ถ้าเบิ่งของตุ้มตามก่อน ขนาดว่าไอ้เจ้านี่เหรอ
เอออันเนี้ย
ไอ้บ่มีหิน
เออไปเบิ่งของตุ้มตามครับผมบาทนี้ไป ครับ ปลาเด็ดคือกันครับผม อีคอนขึ้นมาแล้วเบิ่งนี่ อุ้ย พลาดพลาดเต็มปอขนาดว่าพลาดได้นี่เต็มอันเนี้ย เอายังตูมตามครับผมบัดนี้ยังตูมตาม อีกปากหนึ่งครับ โอ้พี่น้องมือคุณนะ <laughs> โอ้ย มันต้องเป็นปลานี่ปลา <laughs> ปลาโถ เอาไปปลานี่ปลดครับพี่น้องเลย ไป อ๋อโถ
ท่านก็บ่เบิด
เดี๋ยวแก้ดอกไปเลย นี่ครับ อ๋อถูกเบิ่งปลาครับเบิ่ง
ได้ ต้องมันมีบาท
เพื่อนไป
เรื่องนี้เลย
คือโกงอันเนี้ย
อ๋อ
ก็หมด
มีปรากฏพร้อมเนี่ยนี่เสียงนี่แน่นอน
ไปเลยแล้วก็ปวด
คือเสียงแอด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  โอ้พี่น้องมึงคุณนะ
ถึงแล้ว
โพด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 
ตายถึงบาทนี้
อ๋อถูก
พี่น้องเลย
สุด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 อีหลีครับผม เหงือดลาย
เสียนวิวอยู่
อ๋อของลูกพี่กับบ่ธรรมดาบางคุณนะ2 บาทเมื่อเลยบ่ลูกพี่
โอ้ดำคือหลาย
โอ้ อยู่บ่คุณนะ เต็มร่างวะบาทนี่ฮะ อีหลีแล้วนี่ โอ้คัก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 ได้การครับผม10 นาทีผ่านไป ปลดบาทเดียวครับผม วาง3 บาทใกล้แล้วครับผม ใกล้เต็มกระลังแล้วนะกระลังใหญ่ๆอันนี้ครับ โอ้สุดอีหลีครับผม ได้การได้การ
เดี๋ยวได้ถือว่า
ไปได้คอน
นี่บ่
เออ
ใช่นี่ก็แห้ง
โอ้มอง มาทางไหน
หัวหน้าใช่เลยครับ
เฮ้ย เฮก็เริ่มสากมือเลย
มีแต่เก็ตแล้วบ่
บ่
อะไร
ถึงหินลายเนี่ย
โอ้
เริ่มสากเลย
3 บาท
นี่ สายสไลด์รุด เดี๋ยว นี่ครับ โอ้ปอไอ้ต้นให้สีเต็มแล้ว ได้หลายกว่าตุกตามแล้วครับตอนนี้3 บาทได้นี่ครับนี่วานบาทที่3ครับเดี๋ยวไปแย่งสายสไลด์ให้สีคอนก่อน มาแล้วขึ้นมาแล้วบาทนี้ สายสไลด์รุด
เงาเลย
อ๋อโอ้ถืออยู่นี่ ได้วัง20-30เลยครับ รอบนี้ แต่ว่ามุดแต่ละดอกนี่ไม่ต้องห่วงครับผม
น้ำพวก
หิวน้ำกับโบบอกเลย <laughs> เอาครับผมปลดปลาครับบาทนี้ ครับ ปลาเนี่ย
พอเครื่องล่างหนู
เกือบเต็มแล้ว
เต็มละ
สีเต็มล่างแล้ว2ล่างแล้ว หวาน3 บาทนึงได้นี่แน่นอนละลี เราปลดปลาก่อนครับผม เดี๋ยวตูมตามบาทเมื่อกี้นี้ โบปานใดวะดิ
ประมาณ3 โล
ฮะแกล้งทีมพ่อมเลย
ตัวน้อย
มันสิตายไอ้นี่
ตายกันยาไป
บ่ โอ้ <laughs> นี่ครับ อ๋อคัดไส้ครับอุ้ย มาต้องสืบครับผมนี่
สวนอย่างเดียวเลย
ของแท้ ในการ โอ้ยถ่ายเอาสิก่อนมาทัน ปีนเผาครับผม นี่ครับบรรยากาศ
ไปเรื่อย
อย่างเลาะฝั่งไปเรื่อยๆครับผม เบ็ดฮักแล้วอันนี้ อย่างเลาะฝั่งไปเรื่อยๆครับผม ขึ้นน้ำแน่ เอ้ยขึ้นบกแน่ลงน้ำแน่ ครับ คือสิบเพียงเอิกเหรอวะ <laughs> ครับ เลาะโค้งครับผม หาอยู่หากินยามกลางคืนครับ
หมูค่ากระสั่งชนะ
แจ๋ว
ทีมงานเฮามันไทบ้านครับผม
ค่ากระสั่งเลยคือ
นี่ละ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ
ไปรถผมมีขึ้นหาดผม มันคิดยากเลย
คุณน่ะ อ๋อแต่เตจอมเห ปออัญญะ <laughs> นี่ครับ อ๋อ <laughs> ปานใส่มอง โอ้ยหัวแล้ว ปานใส่มองพี่น้องเอ้ยคุณนะ เดี๋ยวไปเบิ่งซอยไอ้ต้นก่อน สู้แฮอยู่บ่ไอ้ต้น นี่รุ่นของไอ้ต้นครับผมมาดิ อ๋อ <laughs> อันนี้ ภาพอาจจะสั้นอาจจะเอียงจังหน่อยด้วยครับผม ห้าวแฮไปน้ำนี่ อ๋อ
เนี่ย
<laughs> อันนี้ <laughs> ไม่อยากพาก โอ้ บาทนี้ สุดยอด
ไปขึ้นไปพูดไปสมผลงานโฮเจพูด
ไปส่งผลงานกูละไปนั่งปดปลาครับผมพี่น้องบาทที่นี่ ที่สายสไลด์ ไป
โอ้ผมด่าเบิ่งแล้วเบิ่งเอา
ปลาอันเนี้ย สุดยอดสุดยอดครับผมไปปลดปลากันพี่น้องมาที่นี่ ยังว่าปลดปลาบาทหนึ่ง10 นาทีมาไอ้ต้นลังฮะ ปลดปลาบาทหนึ่งนี่ กลัวครับ10 นาทีฮะ โอ้โหสีคอแล้วอีกบาทหนึ่งเต็มหัวหน้า พี่ผมสูงหัวหน้าตูมตามพี่นะ โถ วัดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย
มีการฆ่ากับบิ๊กซี่เลย
แม่รู้ ผูกตลาดแล้ววะผูกขาดละใช้คอลูกพี่เด้ลูกพี่
โอ้ยยังไกล
โอ้ยังไง นี่ครับพี่อันนี้ก็ บาทนี่เต็มแล้วไอ้ต้นเลยของเจ้าฮะ
ญาติเลย
เต็มแล้วนี่บาทนี่ครับเต็มแล้วบอกเลย โอ้ยคักคักคัก เอาบุญพุทธปลาครับบาทนี้พี่น้อง โอ้ยคักคักคัก ลมก็เย็นดีนะครับผมบรรยากาศริมแม่น้ำโขงมื้อนี้ สุดยอด
ถึงมือนาวด้วย
สั่นกับอยู่เลยเนาะ
มือนาวก็ได้เห็นแล้วนกเจ้า
เต็มแล้วรอบนี้ของไอ้ต้น4 รอบครับผม ควงแฮ4 บาทเต็มลังครับผมนี่ โอ้ย ในการครับผมอาญะ ฮะลูกพี่กำลังหัวว่าของลูกพี่ฮะคืออยากเบาเลย
ว่ากำลัง
ฮะ
โม่เดี๋ยวว่าไปดำน้ำเลย มันก็ได้แผ่ตะกะตอตะกระจกเลยเลย
ไปครับผม บานต่ออีกคนละ2 ลังครับจากเมื่อนี้ เบิ่งคุณนะ
กวบกวบกวบมันเปื่อยกวบ
โอ้ย
เปื้อนนะล่างหมดสะอาด
เต็มลังอาญะครับ
มันเน่าไว้เด้ล่างหมดสะอาด
ที่ลีเน่าคนนี้ นี่ก็คือเน่า
โอ้คุณนะมาถึงหม่งเท่าบานี้มีฮอดสร้าง
นะฮะมีเงิน
อ๋อ ผมมีป่องสีเขียวนะหมอ
พูด
4 โล ที่ไหน
บุตกบุตก
โอ้
พร้อม เอาหนึ่ง สอง
นั่นแหละ
ลอยกว่า
เอาได้การแล้วสังเกต โอ้ ปอ บ่มีพลาด โอ้สองฝานี้แน่นอนเถอะวะ โอ้
กดบทเก่าเนาะ
นี่ บ่ได้ง่ายไปใส่เลยครับนี่ อีกบาทหนึ่งอยู่นี่ก็ยังอาญะอยู่คือเก่าครับผม โอ้ย สะออนสะออน สมพักตรงเข่าแล้วจังหวะนี้
สมพักตัวเข่าเลย ปวดน้อยเลยสัก
โคตรน้อย จังหวะยังอยู่ไกลอยู่ไกล
เจ๊กี้
โอ้จะขายได้3 เดือน
อีก3 ปีครึ่ง
ออกที่ประตูครับ
โอ้ซื้อออฟโรดโรดป่ะนะ
ปาจิโร่ปาจิโร่
ปาจิโร่เลยวะ
เอาเท่แหละ
จัดไปจัดไป
ดีบุดีวันที่16นี่
เฮ้ย
เด็กก็ทอดเลย เราจะวีโก้
โอ้ย เต็มกำลังเต็มกำลังครับผม
ตัวเท่าขี้โก้เอ้ยตัวเท่าขี้ฟอส บายขี้วีโก้
เอาปลดปลาครับปลดปลา
เอา เขามากาแดดคือไก่เลย
<laughs> เลี้ยงซับลาบอยู่เลยเนาะ
กาเด็ดเลย
หลังจากควงแล้วก็ต้องได้ลงงมครับผมแบบนี้แหละลงปลดบังหินครับผมแม่นลงงม เพราะว่าแฮนี่ติดบังหินครับผมนี่ครับ ต้องได้ปลดทุกบาท เมื่อกี้ก็หว่านให้ลูกพี่ครับผมบาทหนึ่งลองหว่านเบิ่ง นี่ให้ลูกพี่งมเอา <laughs> ตึกอยู่บ่ลูกพี่
เห็นอยู่ป่าอยู่
คืออยู่แม่นเนาะแก้ว นะครับ ริมแม่น้ำโขงเลยครับฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งลาวครับผม หมดกับสดๆแบบนี้เลยล่ะ ไปได้ไอ้ต้นตึกอยู่บ่ทางนะบ่ตึกเลย โอ้เดี๋ยวถ้าเบิร์ของซีคอนพี่ทางพี่ คือบ่เฮ้ย
คืออยู่มองคิดนี่แหละ
แน่เนาะ วางซิบอ๋อพอได้ปลด
โอ้ยบ่
<laughs> เฮ้ยลูกพี่ลายขนาดบ่บางหิน เลิก <laughs> บอกเอาไกลๆเลย จัดให้ไกลๆเลยแล้ว คุณนะ
มันอยู่ที่เนาะ
โอ้
ขึ้นโจม
คุณนะ อ๋ออันเนี้ยบาทได้ก็ได้คือขอไอ้ต้นก็ว่าธรรมดาครับผม โอ้
เป็นอะไร
ซูซีเราบอกเพื่อนเครื่องล่างเราบอก
มันเท่ของเขาอยู่
ยังแพ้ของเขาอยู่
ทรงบาท
อีก2 บาทซูซีว่าไอ้ต้นแล้วเหยียบถอยเหยียบถอยได้สู้บ่ถอยได้
ว่าหลุมน้ำจางของคุณ ฮอดอยู่
ฮะ อันนี้ขึ้นนี่ อ๋อนี่ดิขอลูกพี่ก็ได้ โอ้มาปลดซอยลูกพี่จากบาทก่อนสัน ดีสัน
เว้ย
ในการครับผม
วันนี้เห็นว่า มันเป็นอย่างมันกิน
โอ้ได้แก้อยู่ โอ้บาท10 บาท20ครับผมบ่ขาดครับผม เอาหารุ่นของทางตุมตามโอ้ลมแห้งละตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วครับผม พี่นะ โอ้ย อาญะ โอ้ ได้การ โบเสียแห้งเนาะที่เป็นหน่วยซิลมาเนาะ
อยู่ตักโตคือมัน
<laughs> ซักเฮ้ยบอกมุดลงไปดีดด่งขึ้นมาโลดนะขาโซกได้เบิ่งนี่ครับนี่
จะน้ำอะไรเอาสีสนิมนะ
ทีเด็ดนี่ แม่นหยอดน้ำมันมันนะแม่
นัวแล้ว
ซีนัว
อยากวิ่ง
โอ้ยผลงานครับผม สุดยอด
ไปนะ ได้อยู่ ไปเท่าไหร่
นี่ครับ หวานแห ตามลำแม่น้ำโขงครับผม ปลาเต็มกระลังอะเนี้ยครับผมพี่น้อง โอ้ยคักคักคักโอ้
ตัวใหญ่ครับ
<laughs> เอ้าพอได้พดอยู่ดอกโอ้โหนะขนาดโบปานใดได้นี่อันเนี้ย เต็มอันเนี้ยคือเก่าพี่น้องเลยคุณนะ เอ้ย ในการที่เก่า ทำพิธีนะครับวันนี้ปลดปลา
โอ้ยอยากสูบก่อน
บายบายบาย เติมก่อนวะ ครับ บังไทยครับผมบังเลิบป๊าด โอ้บอกว่าจะบังไทยตูมตามนี่มานทุกบัง <laughs> ลึกนะวะ อ๋อ โอ้โลน้ำก็มีพุ่นน่ะ อ๋อ ขอนเบิกไส้ มีไส้งามๆครับผม อ๋อดอกนี้ เอาปลดกันละนาวครับผม
หยาบ่
อันเนี้ยไอ้ทนเลย อ๋อ
หยกอยู่เมาคุ้มเหมือนวะ น่าจะ10 บาทเดียว
เงี้ยๆแล้วตึกกระดุมหมูนี่เราก็ได้หลายมื้อเช้านี่ฮะ อ๋อโคตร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  คุณอ่ะ ใส่ ใส่งามๆเลย
โคตรก่อนโคตรก่อนนะครับ
อ๋อ ได้การครับผม
เรือเลยนะ
ปูคุณอ่ะ
เมื่อเอาอยู่เฮือนก็ได้
อ๋อ
ใส่ถุงรถ
เอาโอเคครับผม
นี่
ปลดปลาปลดปลาครับผมบัดทีนี้ มานคักมือนี้พะลึกเกี่ยวกับพูละเต็มทางล้นถัง
ครบเลย
โอ้ยเจ้า
34 โล
เต็มแล้วครับลังหนึ่งลังนี้เรียบร้อยแล้วครับประมาณเกือบเศร้าได้คนคิดว่า
เกือบ
เกือบแล้วนี่ลังนี้
คันรวมตัวนั้นเลย
เมื่อกี้นี่บาทเดียวนะครับนี่เต็มถุงหิวใหญ่ๆนี่แหละนี่ <laughs> อ๋อเหียมียันอยู่บ่นี่
ใช่นะไอ้แล้วเรามาเนี่ยไอ้
โอ้เซฟเบิ่งดูเหียมียันอยู่บ่ซื้อละ
บ่มี
บ่ซื้อร้านใดซื้อร้านใด
คนเก่ง
บอกสิคอนนะแม่
ขาดเลย
น้อยมึงเตื่อย
มีสิทธิ์ลุเด้อต้องเด้อ
เออ
เบียร์เด้อ
อ๋อเบิ่งดูนะ นี่ครับ
4 โล 5 โลเลย บ่ขาดนะ
อันนี้บ่ต่ำแล้ว4 โล 5 โลในร่างนี่10 15ได้หรอไป ใส่คอซีคอได้คอซีคอนี่ โอ้มี8
8 โลเนี่ย
8 9 โลนี่แหละเพราะว่ามันเลยครึ่งล่างนี่ล่างนี่20 โลนี่
แย่แล้วบ่ ยัง
แต่ลูกพี่เด้โอ้น่ะลูกพี่หมดแหลบหมดลิบอยู่ทางผู้ คือเตื่อยละคร
มาปวดสวยเข้าเตย
โอ้ได้การครับผม โถ
ไอ้การเห็นยังมืด
โอ้ย
ย่านเลี่ยน้ำได้อยู่
เออ
บ่เล่าล่ะ
ได้การครับผม
มาแล้วล่ะ แล้วขายกินไฟตั้มมันไง
นี่ครับกลางคืนนี่คือ มื้อละได้ละมื้อละ300-400นี่ครับขายปลาโลละ80 บาทครับใครสนใจสั่งได้เด้อครับผม
ตุ้มตามทีมงานเมียห่างสเต็ก
<laughs> ต้องได้ไปตัดออกเลยเหรอทักทายดิ
ปลาไปเลย เฮ้ยมันห้าแล้ว
มานครับมื้อนี้มานค่ำคืนนี้สุดยอดดีครับผม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับกับทีมงานเฮามันไทบ้านครับผม
หวานเท่าเหรอ
หาอยู่หากินน้ำกลางคืนครับ กลางเว้นก็หาอยู่ไวๆบ่ แต่กลางครับผมเจอกันที่หน้า คุณนะ อ่ะเนี่ยอ๋อ
ต่อเพื่อนไหมมีเห็นไหม
ครับสรุปผลงานครับผม
ตอนนี้กูไม่ได้หน่อยนะ
ครั้งหนึ่งเต็ม ครับผมอันนี้เกือบเต็มนี่ครับผม อันนี้เกือบเต็ม อันนี้ก็ซ้ำเต็มแล้วครับผม ได้การครับผมมื้อนี้สุดยอดสุดยอดแบบทีมงาน หากินมานะครับมื้อนี้โอ้ย แจ่มกูด <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับเฮามันไทบ้านครับผมได้การน้อยต้นเนาะมื้อนี้
สุดยอด
สุดยอดครับผม